สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพาไปดู วีออสกันดีกว่าว่าที่โชว์รูมมีกี่ gen กี่รุ่นกี่คันกันบ้างนะฮะไปเดี๋ยวเริ่มคันแรกดีกว่า นี่เลยตรงหน้าเราเห็นปะ สีเทาครับคันนี้สีบรอนซ์เงินนะฮะเป็นตัว gen 2 ปี 12 ครับคันนี้อยู่คันนี้ 158,000 บาทเป็นไงได้ชุดแต่งด้วยโอ้โหโคตรเท่เลย ข้างหน้ากระจังหน้า TRD นะโลโก้ไฮบริด ไปดูภายในดีกว่าคันนี้ ภายในดำนะ เบาะเนี่ยเบาะเดิมโรงงานโอ้เกียร์ออโต้ด้วยคันนี้ 158,000 บาทโคตรเจ๋งอ่ะ เป็นไงสีบรอนซ์เงินนะมีสีบรอนซ์เงินแล้ว สีขาวครับผม gen 2เหมือนกันปี 12 158,000 บาท เนี่ยมีชุดแต่งสเกิร์ตให้รอบคันมีวิงหลังให้ด้วยคันนี้และที่สำคัญนะไม่เคยติดแก๊สเลยทั้งสองคันนี้ก็ไม่เคยติดแก๊สนะครับมาดูข้างในดีกว่าคันนี้ เป็นตัว รุ่น 1.5 นะครับผมเบนซินนะฮะเบาะเป็นไงเบาะสวยนะ ภายในดำเหมือนกันคันนี้เกียร์ออโต้ นะมีแอร์แบ็กให้คู่หน้า นะครับไม่เคยติดแก๊สคันนี้มีล้อแม็กแต่งซิ่งให้เรียบร้อยมีสเกิร์ต โคตรสวย 158,000 บาทมีวิงหลัง แบบนี้ เฮ้ยเท่นะ เท่ปะ ไอ้มีบอลเงินมีขาวมีดำครับผมใครหาอยู่นะฮะสีดำล้อแม็กซิ่งๆเลยคันนี้นะครับอ่ะ คันนี้นะครับรถเข้าใหม่นะปี 12 เหมือนกันคันนี้ 178,000 บาทนะโอ้โห โคตรดีโคตรสวยอันนี้รถเข้าใหม่ด้วยรถเพิ่งเข้าเลย นะครับอ่ะ นะฮะคันนี้ไม่เคยติดแก๊สเหมือนกันแล้วก็ภายในดูภายในนิดนึงนะ นี่เป็นไงคันนี้ภายในครีมนะ นี่ภายในครีมนะครับ นี่ข้างนอกดำภายในครีมสวยๆก็ทำให้รถเนี่ยมันดูโล่งนะตัวนี้เป็นตัว 1.5e นะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะฮะอ่ะ ดู gen 2แล้วใช่ไหมไปดู gen 3ดีกว่า อ่ะถึง gen 3กันแล้วคันนี้ gen 3รถสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะฮะคันนี้ 258,000 บาทเท่านั้น นะครับได้ gen 3คันนี้ปี 2014 ด้วยนะครับผม สวยนะดูดิไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วด้วยคันนี้ นะครับรู้สึกตัวนี้ตัวท็อปด้วยนี่ 1.5G คันนี้ 1.5G นะครับเดิมทุกจุดภายในเฮ้ยดูกันหน่อยดีกว่าภายในคันนี้ นะ โหความตัวท็อป ภายในคอนโซล two-tone แอร์แบ็กคู่หน้า ABS เรียบร้อยนะครับผม เครื่องเล่นแอร์ออโต้แล้วนะตัวท็อปนี่ไงแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนัง นะครับภายในสีเบจ แบบนี้เลยรถการันตีนะครับไม่เคยติดแก๊สแล้วก็รถทุกคันนะการันตีว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อย้อมแมว 100% แน่นอนนะครับโอ้โหบอกเลยสวยๆทั้งนั้นแล้ววีออสขับโคตรดีนี่ก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับดูอีกคันหนึ่งดีกว่าคันนี้ก็เพิ่งเข้าใหม่ คันนี้โคตรเท่โคตรสะดุดตาเข้ามาปุ๊บแบบแรก โอ้โหเป็นไง สีขาวรถเข้าใหม่รถคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้เก็บงานนะครับคันนี้เบื้องต้นสเกิร์ตรอบคันมีสติ๊กเกอร์ TRD นะครับผมใครไม่เอาลอกออกให้ได้นะครับอ่ะ คันนี้ นะครับปี 13 คันนี้ 269,000 บาทVios ปี 13 นะครับตัวนี้ มีสเกิร์ตรอบคันสวยๆเท่ๆรถสีขาวเดิม ประวัติดีนะครับไม่เคยติดแก๊สอ่ะลองดูข้างในหน่อย นี่เป็นไง คันนี้เป็นตัว 1.5e ภายในดำนะครับแอร์แบ็กคู่หน้า ABS เรียบร้อย วิทยุแอร์ใช้งานได้ปกติเกียร์ออโต้นะครับ นี่เป็นไงข้างในเฮ้ยโอ้โห เท่อะข้างในชอบ นะครับอ่ะระบบไฟฟ้า ใช้งานได้ปกติทุกจุดนะครับผมสำหรับคันนี้ นะครับใครสนใจ 269,000 บาทรถเข้าใหม่เดี๋ยวจัดการเก็บงานให้นะครับผม มานะด้วยคันหนึ่งเป็นเจน2นะครับคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่เพราะ Vios เข้ามาเยอะมากตอนนี้ นะครับคันนี้ เป็น Vios Gen 2นะครับปี 2011 นะคันนี้อยู่ 158,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มคันนี้นะครับเป็นสีบรอนซ์ เดิมจากโรงงานสวยๆนะครับผมคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่มีล้อแม็กให้นะครับผมคันนี้ ล้อแม็กสี่วงเลยนะครับเดี๋ยวลองดูภายในหน่อยไหม แล้วคันนี้นะมีฟิล์มด้วย พร้อมใช้เลยคันนี้ อ่ะ คันนี้ภายในดำ นะครับเป็นตัวภายในดำเกียร์ออโต้นะฮะแอร์วิทยุใช้งานได้ปกตินะครับผมกระจกเป็นออโต้แล้วนะครับผมสำหรับตัวรุ่นนี้คันนี้นะครับนี่ประมาณนี้มีพรมอะไรให้เรียบร้อยพร้อมใช้มีฟิล์มให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะสนใจ นะครับคันนี้ 158,000 บาท สำหรับ Vios Gen 2 คันนี้ปี 2011 นะครับเกียร์ออโต้รุ่น 1.5e นะฮะใครสนใจนะครับติดต่อพวกเรา 063-506-4777 หรือว่า Line Official @KS1234 มีแอดด้านหน้าด้วยนะฮะยังไงชอบคันไหนคอมเมนต์คุยกันหรือว่าติดต่อพวกเราเข้ามาได้นะครับบอกเลย Vios ตอนนี้ ขายดี นะครับผมอ่ะนะฮะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพร้อมพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยนะฮะและคลิปนี้จากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ